สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับช่องสายรุ้งเองค่ะกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 วันนี้เริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 44 บาทนะครับสำหรับราคาวันนี้ก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนั่นเองครับสำหรับยางชนิดอื่นๆก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าราคาแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันปรับขึ้นปรับลงก็ประมาณราวๆ 3-5 บาทก็บวกลบตามนี้เลยนะครับมาดูที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่ 45 บาท 68 สตางค์นะครับวันนี้ก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ 47 บาท 60 สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 18 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้กิโลกรัมละ 39 บาทปรับลดลงมาที่ 25 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สด 18 บาท 96 สตางค์วันนี้ปรับลดลงมาที่ 20 สตางค์นะครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 21 บาท 45 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 15 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 23 บาท 76 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 14 สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท 84 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 16 สตางค์ตามยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังทรงๆสุดๆนะครับอย่างไรเสียเราก็ไปชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ